ร่างที่ หนึ่ง ลูฟี่ร่างน้ำทำให้สามารถโจมตีร่างจริงของครอกโคไดได้ ลูฟี่ร่างแอฟโรครับ Usopp เขาชอบวิกผมอันนี้เลยบอกกับลูฟี่ไปว่าถ้าใส่แล้วจะเพิ่มพลังใจของนายขึ้นมาได้ร่าง Nightmare จะทำให้ลูฟี่สามารถเก็บเงาของคนอื่นไว้ในร่างกายได้เป็นร้อยเงาเลยส่งผลให้ลูฟี่มีพลังเพิ่มขึ้นและใช้ความสามารถพิเศษของเจ้าของเงานั้นได้เช่นวิชาดาบร่างเกียร์สองทำให้ลูฟี่สามารถเร่งความเร็วได้มากกว่าปกติร่างเกียร์สามร่างนี้ลูฟี่จะอัดอากาศเข้าไปในกระดูกขยายอวัยวะส่วนนั้นๆให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มอาณาเขตโจมตีมากขึ้นร่างเกียร์สี่จะใช้ความสามารถของผลปีศาจมาผสมกับฮาคิทำให้ลูฟี่สามารถเปลี่ยนร่างเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆเช่นร่างบาวแมนจะทำให้ลูฟี่เร็วขึ้นอึดขึ้นโจมตีได้แรงแถมยังเคลื่อนที่ไปบนอากาศได้อีกด้วยร่างแทงแมนร่างนี้จะทำให้ลูฟี่มีพลังป้องกันที่สมบูรณ์แบบร่างสเน็กแมนทำให้ลูฟี่สามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงแม่นยำและมีอาณาเขตการโจมตีที่กว้างมากๆร่างเกียร์ห้าเทพนิกะร่างสุดยอดของลูฟี่ร่างนี้จะทำให้ลูฟี่สามารถทำอะไรก็ได้ตามต้องการครับแต่เมื่อพลังหมดลูฟี่ก็จะกลายเป็นคนตัวเหี่ยวเหมือนยางที่หมดสภาพแต่ที่ไม่หดไม่หมดสภาพก็ต้องถังป๊อปคอร์นลูฟี่เกียร์ห้าคอลเลกชันใหม่จากเมเจอร์ที่นอกจากจะสวยเหมือนกับเกิดมาเพื่อตั้งโชว์แล้วยังใหญ่ใส่ป๊อปคอร์นได้เยอะเก็บของได้เยอะเป็นเจ้าของถังป๊อปคอร์นลูฟี่เกียร์ห้าได้แล้ววันนี้ที่หน้าโรงเมเจอร์หรือสั่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับ